สวัสดี FC ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามา ติดตั้งตัวปั๊ม Handuro นะครับ 750 วัตต์ ให้กับแฟนตัวยงนะครับ แฟนเพจที่ติดตามเรามานานมากนะครับ วันนี้มีโอกาสมาติดตั้งให้นะครับ ก็ทีมงานเข้าถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาชมงานติดตั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวพา ดู ทีมงานนะครับ เตรียมงานติดตั้ง ตัวนี้จะเป็นท่อ2นิ้วนะครับ ตาเสือนะครับ 8.5 ชั้นหนานะครับ ก็เป็นข้อต่อ SCG นะครับ กาวท่อน้ำไทย ใส่เกลียวนอกเกลียวในหัวท้ายให้ทุกเส้นนะครับ นี่ส่วนของงานท่อนะครับ ตัวนี้ นายช่างก้านะครับแผนก control กำลังเตรียม ตัว control Handuro เกรด150 วัตต์นะครับ 14.5 คิวนะครับตัวนี้ ฝั่งของช่างใหญ่ในช่างพง ต่อสายปั๊มนะครับ ต่อสายปั๊ม ใช้เบอร์ 3x2.5 นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาดูปั๊ม Handuro ของใหม่นะครับ อยู่ในถุงเลย นี่ 750 วัตต์ ท่อ 2 นิ้วนะครับ 14.5 คิว ก็ ลงปั๊มนะครับ ตอนนี้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ลงไปประมาณ
คือยาวแท้
22 เมตรนะครับ บ่อจักเมตรกับช้างพงบ่นี่
26
26นะครับ บ่อ 26 เมตรนะครับ น้ำไม่ลึก
บ่ได้เอาน้ำมา สด
มาดูน้ำกันนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ หลายคนยังสงสัยอยู่ว่า Handuro 750 วัตต์เนี่ย เป็นท่อ 2 นิ้ว น้ำไหลแรงไหมให้ดูตามนี้นะครับ ก็ปกติทั่วไปเราจะเห็นรุ่น 750 วัตต์เนี่ยจะเป็นแค่ 1.5 นิ้วนะครับ ก็มีตัวนี้เป็นท่อ 2 นิ้ว Handuro 14.5 คิว มิติใหม่ของโซลาร์ปั๊มนะครับ น้ำดีมากๆ ท่อ2นิ้วใหญ่ประมาณไหนเดี๋ยวผมให้ดูขวดน้ำสิงนะครับนี่ขวดน้ำสิง ประมาณนี้เลยท่อ2นิ้ว น้ำโอ้ สุดยอดมากบ่อนี้ ลงปั๊ม22 เมตรนะครับเพราะว่าบ่อไม่ลึกบ่ออยู่แค่26 เมตร บ่อ26 เมตร ก็ เป็นสวนผสมนะครับมีข้าวนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น มีต้นมะพร้าวนะครับ มีมะม่วงมีกล้วยนะครับเป็นสวนผสมนะครับแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะเห็นปั๊ม เบนซินอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้โซลาร์เซลล์แล้วนะครับ แรงมากๆน้ำ ท่อ2นิ้ว เดี๋ยวพาไปชมแผงนะครับ พุ่งแบบต่อเนื่องนะครับ แผงเป็น LONGi Solar นะครับ455 วัตต์ mono half cut cell นะครับ แผงแท้นะครับมี serial number นะครับเช็คได้เลย junction box นะครับสกรีน LONGi ทุกจุดนะครับ สายแผงก็จะเป็น LONGi Solar นะครับ สกรีนมาจากโรงงานนะครับของแท้ วางบนขาตั้งกัลวาไนซ์นะครับ หน้าแผงมี serial number เช็คได้นะครับ อยู่ในกระจกเลยนะครับเคลือบมาอย่างดีของแท้เซลล์สวยๆนี่ เป็น PERC cell นะครับ455 วัตต์ 3 แผงเดี๋ยวมาดู control กระแสอยู่ที่ 9 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ วัตต์อยู่ที่ 1,100 นะครับ โวลต์อยู่ที่ 110 รอบปั๊มอยู่ประมาณ 3,300 นะครับก็มีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ซันทีมีกันฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทีมงานกำลังเก็บรายละเอียดงานนะครับตอนนี้ น้ำก็ยังไหลต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นงานติดตั้งของ แฟนเพจตัวยงนะครับติดตามทีมงานศาสตราบุญโซลาร์เซลล์มาหลายปีมากนะครับพี่เขากดไลค์ให้ทุกโพสต์เลย วันนี้มีโอกาสมาติดตั้งให้พี่เขา นะครับได้ใช้งาน ก็ถือว่าดีนะครับน้ำดีมากๆ ก็ติดตั้งตู้นะครับ กับงานระบบ ก็จะเป็นงานฝังท่อร้อยสายนะครับมาที่บ่อ นายช่างใหญ่กำลังเก็บภาพนะครับ แรงมากนะครับ ถ้าเทียบตัวนี้สำหรับพวกจริงๆแรง ระดับน้ำออกจากบ่อนะเท่าๆกับตัว1,100นะครับ แต่ความตื้นเขาจะไม่ลึก คือเขาจะลงประมาณ20 กว่าเมตรนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้ น้ำเขาจะดีมาก แต่ถ้าเป็นพวก ตัว 1,100 วัตต์พวกนั้นจะลงได้ลึกกว่านะครับน้ำก็จะปากบ่อก็จะใกล้เคียงกันแต่ว่าความลึกเขาต่างนะครับ อันนี้เวลาเราเลือกปั๊ม เลือกให้เหมาะสมนะครับมันจะคุ้ม ครับบ่อน้ำดีแต่ว่าไม่ลึกมาก750 วัตต์ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับงานท่อ2นิ้ว เดี๋ยวเราจะลองประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับถ้าน้ำไม่ขาด น้ำไหลต่อเนื่องได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะท่วมทุ่งไปแล้วนะครับมันแรง ก็ค่อยจะเก็บรายละเอียดงานนะครับ หลังจากเราทดสอบน้ำประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็พักกินข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็ ยังแรงต่อเนื่อง ก็ยังไหลอยู่เหมือนเดิมนะครับน้ำไม่มีขาดไม่มีลดเท่าเดิมนะครับ Handuro 750 วัตต์ท่อ2นิ้วนะครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับบ่อน้ำมากๆแล้วก็ไม่ลึกนะครับ 14.5 คิวตัวนี้น่าสนใจนะครับ งานท่อร้อยสายเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ตู้ control เก็บท่อร้อยสายเรียบร้อยนะครับสายดิน จับยึดแผงนะครับเรียบร้อยแล้ว อีกไม่นานนะครับเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับงานชุดนี้ สุดยอดแต่น้ำเนี่ยครับบ่อนี้ แรงมาก1 ชั่วโมงนะครับน้ำก็ประมาณนั้นเลยด้านล่าง เปิดทุกวันมีท่วมนะครับบ่อนี้ ก็พร้อมส่งมอบนะครับสำหรับงานชุดนี้ ลูกค้าที่สนใจนะครับในงานติดตั้งคุณภาพนะครับแผงเทียวันปั๊ม Handuro นะครับ ติดต่อได้ที่ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์เบอร์ติดต่อของเรานะครับ 0850150915 นะครับ 0850150915 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้งานติดตั้งนี้ทีมงานก็ขอขอบคุณนะครับแฟนเพจ ที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ ก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ